ปลาแดกตอน สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง กับข้าวฝีมืออีแม่อีกแล้วค่ะ เมนูแซ่บยอดฮิตอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้กินกับ นี่ค่ะ ผักกะแยงงามๆค่ะ แล้วก็แจ่วปลาร้าปลากระดีของกินแซ่บบายป้าเล็กคือเก่านะคะ นี่ค่ะ ป้าเล็กเฮ็ดตำมาให้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ได้กินหลายเทื่ออยู่นะคะ แซ่บแซ่บค่ะ มามาค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวมาเป็นกระติบเลยค่ะมื้อนี้ ฮ้อนแบบว่ากำลังฮ้อนๆเลยค่ะ หอม <laughs> หิวข้าวค่ะพี่น้อง บ่าย 2 แล้วค่ะ ข้าวเช้าเด้อค่ะนี่ บ่าย 2 นี่ มามาเด้อค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้อีแม่เฮ็ดมาให้แต่สารคามนะคะ ฝากมาให้ค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง หน่อไม้อ่อนดีๆค่ะ ผักกะแยงก็งามคักค่ะ กินกับหมกหน่อไม้ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง หน่อไม้ก็อ่อนดีค่ะ ปลาแดกตอน แกะ <coughs> เขือแก่ค่ะพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆ แซ่บค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง แซ่บคักอีหลีค่ะพี่น้อง หน่อไม้ก็อ่อนดีค่ะ คิดฮอดอีแม่เด้บัดนี้ เฮ็ดแซ่บคักค่ะ แจ่วปลาเล็กก็แซ่บค่ะ แจ่วปลาเล็กก็แซ่บนัวลงตัว แล้วก็สิได้จ้ำอีกหลายคลิปอยู่ค่ะ แล้วก็มีส้มผักแป้นอีกค่ะ อีแม่เฮ็ดมาให้ ทันได้เอาออกมากินค่ะพี่น้อง แล้วก็ส้มงัว มีแต่แนวพิมพ์มักเลยค่ะ มีแต่เมนูที่พิมพ์มักเลย คำว่าแม่นี่ประเสริฐค่ะอีหลีค่ะพี่น้อง ว่าแต่ลูกว่าอยากกินหยัง ลูกมักหยังเนาะค่ะ อันนี้ก็ขนาดบอกลาวว่าบ่ให้ลาวเฮ็ดเดะนี่ค่ะ ย้านลาวยาก ย้านลาวเมื่อยหลายอันหลายอย่างค่ะ ขนาดบอกว่าบ่ให้เฮ็ดค่ะ ได้มาตั้งบักหลายอย่างแหมค่ะ ข้าวเกือบหมดกระติ๊บค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะ ขอบคุณอีแม่หลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณป้าเล็กนำนะคะ หมกหน่อไม้อีแม่แซ่บคักนะคะ แจ่วป้าเล็กก็แซ่บคักค่ะ คำว่าแม่นี่ สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ ค่ะ ถ้ามักคลิปนี้พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ฟ้าพิมพ์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ